ยังไม่สะดวกที่สุดเขาก็ยังมา เยอะ ก็อยู่ไม่ดู มาทางนี้ค่ะ แต่แต่วันที่หนูมาวันเสาร์หนูไปทางนั้นนะเข้าทางวัดอ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นบรรยากาศที่ ผามะนาวนะครับในพื้นที่ของตำบลโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ ช่วงเวลาขณะนี้ประมาณ สิบสามนาฬิกานะครับ พาทุกท่านมาชมธรรมชาติที่สวยงาม ที่บริเวณ แนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ นะนี่ท่านก็จะเห็น โขดหินเห็นหิน ค่อนข้างใหญ่นะฮะวางเรียงราย เป็นก้อนอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่ แนวชายแดนไทยกัมพูชา ด้านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ ก็บอกว่าบรรยากาศตอนเช้าๆนี้จะสวยงามมากนะฮะ แต่เนื่องจากว่าช่วงเวลาที่เรามาขณะนี้ ประมาณ สิบสามนาฬิกาเนี่ยก็จะ ค่อนข้างร้อนหน่อย แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ ความสวยงามของ ธรรมชาติที่นี่นะฮะ โดยเฉพาะหินนะฮะนี่ก็จะเห็นเห็น หินขนาดใหญ่นะฮะที่ เป็น ทั้งบริเวณพื้นที่ลานหินแล้วก็เป็นโขดหิน ดังภาพที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้จะอยู่พื้นที่ ของเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า ห้วยทับทันห้วยสำราญนะครับ ในพื้นที่ของอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ของเรา นะครับเนี่ย แดดก็ค่อนข้างร้อนนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ บริเวณด้านหน้าผา นะที่เรียกว่าผามะนาว ที่ไปที่มาของชื่อผามะนาวนี้ไม่แน่ใจนะว่า ตั้งชื่อจาก ชื่ออะไรนะฮะ แต่เคยพูดคุยกับ ผู้ที่ดูแลพื้นที่ที่นี่นะก็บอกว่าสมัยก่อนเนี่ย พื้นที่ตรงนี้จะมีต้นมะนาวเยอะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้มีการพัฒนานะฮะ โดยการปรับสภาพพื้นที่ตรงนี้ ให้มีความสวยงามขึ้นนะฮะ นี่นี่คือโขดหินขนาดใหญ่ ที่ตั้งอยู่ บริเวณหน้าผาตรงนี้นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาอยากจะมา เที่ยวชมก็สามารถมาได้นะฮะเดินทางสายจาก เส้นทางไปช่องจอมนะครับ มาถึงสี่แยกหินโคนก็สามารถ แยกขวานะฮะขวามือมา ได้เช่นเดียวกันนะครับ ระยะทางจากถนนหลักมานี่ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเท่านั้นเองนะครับ อาจจะเป็นบางช่วงที่ เดินทางเข้ามาเป็นถนนแบบ ลูกรังนะฮะแต่ว่าโดยสภาพพื้นที่ ที่เป็นถนนเข้ามาก็จะเป็นถนนลาดยางค่อนข้างจะสะดวก แต่จะเป็นบางช่วงเท่านั้นที่เข้ามาเป็นถนนลูกรังแต่ก็ไม่ลำบากมากสำหรับการเดินทางมาที่นี่นะครับ นี่นะฮะ ก็มีการ จัดทำเป็นป้ายนะฮะ ป้ายอยู่บริเวณ หน้าผา เขียนข้อความว่าผามะนาวนะฮะ เพื่อให้ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมได้มาเช็คอิน ได้มาบันทึกภาพความสวยงามที่นี่นะครับ นี่นะครับใครไปใครมาก็สามารถมาถ่ายภาพได้นะยิ่งบรรยากาศช่วงเช้าๆเนี่ย ก็จะเห็นหมอกที่ลงค่อนข้างจัดเหมือนกัน นะดีไม่ดีอาจจะเห็นเป็นลักษณะของทะเลหมอกได้ในช่วงหน้าฝนหรือหน้าหนาวนะครับ ก็สามารถมาเที่ยวชมกันได้ครับ ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว อีกแหล่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ท่านสามารถมาเที่ยวชมได้ตลอดนะครับตอนนี้ในพื้นที่ของ เทศบาลตำบลโคกตะเคียนแล้วก็ทาง ตำบลแนงมุดนะฮะซึ่งเป็นรอยต่อกันเนี่ยก็เข้ามาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ดูแลนักท่องเที่ยวที่อาจจะ มากางเต็นท์นอนนะฮะท่านสามารถมากางเต็นท์ ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่มาคอย ดูแลความปลอดภัยให้กับท่านด้วยนะครับเมื่อท่านมาท่องเที่ยวที่นี่ครับ นี่ เนี่ยนะมีการปรับพื้นที่ภูมิทัศน์ให้สวยงามนะฮะ นำ พระ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับให้ได้มาบูชาด้วย นะที่บริเวณตรงนี้นะครับ ปรับแต่งภูมิทัศน์ปลูกต้นไม้ สวยงามนะฮะนี่ นะครับ แม้แต่กระทั่งโขดหินที่เอามา สอนนี่เป็นธรรมชาติที่สวยงามแบบเดิมอยู่แล้วนะครับ ครับนี่ นะครับก็เชิญชวนนะครับอยากให้ทุกท่านได้มา สัมผัสความสวยงามของ ผามะนาวนะครับพื้นที่ อำเภอ กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ นี่นะผาก็ค่อนข้างจะสูงชันเหมือนกัน นะ นี่ให้เห็นชัดๆนะ ครับ ก็จะเห็นต้นไม้เป็นป่าไม้ ที่มีการอนุรักษ์ไว้ในพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เราจะได้ยินเสียงนก เสียงการ้องตลอดเลยนะฮะ นี่เป็นธรรมชาติที่สวยงามในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ของเราครับ เอาละครับวันนี้ขอ จบทริปนี้ไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับก็ ขอเชิญชวนทุกท่านได้มาสัมผัสความสวยงามของ ผามะนาวนะครับในพื้นที่ของตำบลโคกตะเคียน ตำบลแนงมุดอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ของเราได้ตลอดนะครับวันธรรมดาก็มาได้ แล้วก็โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมบรรยากาศที่สวยงามที่นี่ค่อนข้างมากเลยนะครับ วันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมผ่านทางช่อง YouTube YouTube Channel นักข่าวสุรินทร์ครับ สวัสดีครับ